4 3 walk ไป ฮึบ step นี่ baby box 2ครับ ฮึบ step touch ครูจะลดการบอกท่านะครับ ฮึบ บล็อก3ครับฮึบ VL เลคเกอร์ three way บล็อก1ไป
From the rain and snow,
ฮึบ
trying to forget, but I won't let go.
ลดการบอกท่าเลยนะ
Crowded street, listening to my own heartbeat.
2
So many people all around the world.
ฮึบ
Tell me, where do I find someone like you, girl?
3ครับ
Take me to your soul, give me your hand before I'm old.
VL
Show me what love is,
เลคเกอร์
got a clue.
three way
Show me that wonders can be true.
บล็อก 1เดินขึ้น
Nothing left.
ขอบคุณพี่ๆนะครับพี่ส่งการบ้านให้ครูคิมนะ อยากมีสุขภาพดีนะครับ เรามาเต้นด้วยกันนะ ฮึบ
Bring me far away.
บล็อก2ครับ พี่ๆได้สวยงามมากนะครับ แต่ละจังหวัดส่งการบ้านให้ครูคิมนะครับ ใครอยากมี Content นะครับ แบบนี้ ส่งการบ้านมาได้เลย ฮึบ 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 ฮึบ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  สุดยอดสุดยอด ไป เห็นแล้วอยากเต้นไหม เห็นแล้วอยากเต้นเปล่า ดูสิเขาหมุนกัน เขาเต้นกันได้ สุขภาพเขาดี เฮฟไว เฮ้ย เรียนเชิญนะครับ ใครอยากเต้น Content แบบดีๆแบบนี้นะครับครูคิมแอโรบิกนะ บล็อก3ไป ฮึบฮึบฮึบ ยิ้มหน่อยพวกเรายิ้มหน่อย เฮ้ชูไม้ชูมือหน่อยแล้ว บล็อก1ไป เฮ้ยเฮ้ย ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ ฮึบ คนทั้งประเทศดูเราอยู่ <laughs> โบกไม้โบกมือให้พี่ๆด้วยนะครับ เฮ้มาแล้วมาเต้นด้วยกัน <laughs> ไป ฮึบฮึบฮึบ เด รอบสุดท้าย ไป ไปครับ ฮึบฮึบฮึบ 2ไป เย้ เก๋กูดเก๋กูด รอบสุดท้าย ขอบคุณนะครับส่งการบ้านนะ ฟรีเวย์ step touch hold โอเค